สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ถ้าท่านสั่งจอนะครับ ในส่วนของ KBS นะครับ iPhone 12 และ iPhone 13 นะครับ จะเป็นตัวสวัสดีปีใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องสีแดงนะครับ เป็นกล่องพิเศษนะฮะ ราคาเท่าเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือท่านจะได้ไขควงไปด้วยนะฮะ แบบนี้นะฮะ ในกล่อง แกะออกมานะครับ อันนี้จะเป็นชุดพิเศษนะครับ ชุดพิเศษในวันนี้นะฮะ ของมา 12 กับ 13 นะครับ ท่านจะได้ไขควงตัว เป็นตัวอย่างดีนะครับ ไขควงไม่ธรรมดานะฮะ ตัวนี้ นี่นะฮะ นี่เลยนะครับ ท่านจะได้ไขควงไป แล้วก็จอตัว Full HD นะฮะ นะครับ ตัว Full HD นะฮะ ไปด้วยนะครับ จะเป็นตัวสวัสดีปีใหม่นะครับ iPhone 12 และ iPhone 13 นะครับ ท่านจะได้ไปนะครับ มีทุกตัวในกล่องนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ